ครับ สวัสดีครับ หลังจากที่ทำคลิปไปนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ที่มารอบกลางวันนะครับผม
อ่า
รอบนี้นะครับ มารอบกลางคืนนะครับผม คือตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วนะครับผม เกือบจะสี่ทุ่มแล้ว อ่า นะครับ แล้วก็ผมก็มาสถานที่เดิมก็คือโรงพยาบาลร้างบางเลน วันนั้นที่เรามากันตอนตอนช่วงกลางวันนะครับ
อ่า
เราไม่ได้สำรวจทั้งหมด เราแค่เซอร์เวย์ดูเฉยๆเรื่องความปลอดภัยหรือว่าพื้นอะไรเงี้ยที่ตรงไหนที่มันแบบอันตรายเราก็มาสังเกตการณ์กันก่อนนะครับ ก็คือเรายังไม่ได้อ่าเขาเรียกว่าอะไรสำรวจหมด แต่ตอนนี้เรามารอบนี้นะครับ เราจะขึ้นสำรวจทุกชั้นนะครับผมวันนี้จะขึ้นสำรวจทุกชั้น
แล้วนอกเหนือจากการสำรวจแล้ววันนี้จะมีอะไรพิเศษอีกไหม
มีอะไรพิเศษอีกไหมเหรอ เดี๋ยวผมผมว่านะ ชั้นสองอ่ะหนที่แล้วที่เรามาเนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างอึดอัดนะ
อ่าก็รู้สึกเหมือนกัน
เออค่อนข้างอึดอัด อ่า ผมพวกผมไม่ได้มียานวิเศษอะไรทั้งนั้นนะครับผม
ก็
พวกผมไม่ได้มียานวิเศษอะไรแค่
มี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 เพิ่มเติมนะก็คือเขาอยากจะให้ลองแบบถ่ายรูปเก็บไว้เหมือนคราวที่แล้วหรือไม่ก็
สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเขาจะไปไหนกัน
ช่วยตั้งกล้องอีกสักสักนิดนึงให้ให้ได้ไหม
ได้ ได้ได้ได้ ก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งนี้เนี่ย ผมผมมองไว้แล้วเดี๋ยวผมว่าจะ
สถานที่แห่งนี้นะครับที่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 มานะ
จะลองตั้งกล้องชั้นสอง นะครับ จะลองตั้งกล้องชั้นสองดู
นี้ คร่าวๆก่อนเลยฝากกดไล
อืมแล้วก็
อ่ะโอเค
ค์กดแชร์ด้วยครับเข้ามาดู
เดี๋ยวจะเก็บภาพอ่ะเก็บภาพก็คือไอ้อย่างว่านะ
ก็คือเป็นเรื่องของ
ที่เหมือนหนที่แล้วที่เราทำอ่ะ
โรงพยาบาล
<coughs> คือการถ่ายภาพรัวๆ ถ่ายภาพต่อเนื่องด้วยความเร็วของแฟลชด้วย
เรา
นะครับ มันอาจจะทำให้ติดบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาให้เห็นได้
เป็น
อ่า
อ่ะ
โรงพยาบาลร้างฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมจะได้ดูเยอะๆนะครับ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ ลองเข้าไปสำรวจดู
โอเค
คือคลิปที่ทำขึ้นมาเนี่ยผมอยากให้ทุกคนลอง
เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไปโรงพยาบาลร้าง
ลองร่วมความรู้สึกกับผมไปด้วยประมาณนั้นนะครับ
เดี๋ยวตอนนี้เราก็
ร่วมความรู้สึกในการที่
กำลังจะเข้าไปแต่ว่าเดี๋ยว
เรามาเดินสถานที่พวกนี้
ไหว้
ส่วนมากอ่ะ
ขออนุญาต
ผมอาจจะดูแต่ในทีวีหรือดูในหนังซะมากกว่า
ชาวบ้าน แชร์ด้วยนะครับผม
และครั้งหนึ่งเนี่ย พอเราได้มาเองจริง ๆ เนี่ย
ต้องพูด
โอ้มันตื่นเต้นนะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู
ตื่นเต้นจริง ๆ อ่ะ
เอางี้ดีกว่าไม่เสียเวลาเนาะ
พยาบาล
ครับไปเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปลองเข้าไปเลยก็ได้อ่ะเดินมองพื้นให้ดีนะครับจะบอกว่าไอ้รอบรอบที่แล้วอ่ะ ที่เรามาเนี่ย เรายังไม่ได้ดูด้านข้างนะว่าไหมพี่ยังไม่ได้ดูด้านข้างนะ
ใช่ อ่า
เข้ามาดูนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
อืม เนี่ยเท่าเท่าที่เรามองอ่ะพี่ เท่าที่เรามองอ่ะ คือ อืม เขาทำเป็นแอ่งอะไรอะตรงเนี้ยพี่ว่า
เป็นห้องนั่นแหละ
เนาะเป็นแต่ผมแปลกนะเขาไม่ได้ทำปิดมิดหมดเลยนะเขาทำเป็นแบบอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย อืมทำแบบว่ามีประมาณเนี้ย แล้วก็ตรงเนี้ย เป็น อ่าเหมือนกระเบื้อง เหมือนเหมือนกับแบบว่า พี่ว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่มันจะเป็นโรงพยาบาล
ดูจากลักษณะการออกแบบแล้ว
อืม พี่ว่าเป็นไปได้ไหม
คิดว่าใช่ คือเหมือนจะเป็นห้องตรวจก็ได้นะ
เข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เออ เดินตามเดี๋ยวมองพื้นดีๆอ่ะเดี๋ยว จะลองเดินเข้ามาดู เนี่ยแล้วมันเป็นแอ่งแบบเนี้ย หรือว่ามันเป็นที่อาบน้ำเหรอพี่ว่า
ใครเข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
นั่นน่ะสิ
เนาะเป็นเป็นที่อาบน้ำหรืออะไรพี่ว่า ตรงนี้นะ
ใส่ไฟข้างบนหน่อย
อ่าผมว่าน่าจะเป็นช่องลิฟต์นะผมว่านะ เออ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
สุดลูกหูลูกตาไม่เห็นเหมือนกันนะ
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุก
ไฟไฟพอใช่ไหมมีไฟ
ไม่เห็น
คนที่เข้ามาดูนะครับผม
ใช่ไหม
ได้แค่นี้
ครับ
ตรงนี้ เท่าที่มองนะครับ ช่องบันไดเนี่ยที่ทางขึ้นมา เขาทำค่อนข้างแคบอะว่าไหมครับ นะ
มันแคบ
เออเขาทำค่อนข้างแคบอะตรงเนี้ย หรือหรือว่ามองอีกมุมหนึ่งอะผมว่าเขาสร้างผิดรูปแบบแน่เลย จริงไหม
อืม
เขาอาจจะโอ้โห
เดี๋ยวมองไปข้างในก่อนนะ
อืมอืมอืม
เดี๋ยวแป๊บนึง
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ค่อยๆขึ้น
มา
นี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับนี่น่าจะเป็นเรื่องของลิฟต์
นี่พี่นิน อย่างห้องเนี้ยครับ อันนี้น่ะน่าจะเป็นห้องน้ำ
อืม
ตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำ
กดไลค์กดแชร์
ส่วนตรงเนี้ยเขาทำห้องมา คือเป็นอะไรที่พักเหรอหรือว่าไง น่าจะเป็นที่พัก
เข้าไปดูข้างในนะครับผม
ไม่มีลมเลยเหรอ
ไม่มีลมเลย
อืมตรงนี้ไม่มีลมเลย ไปเดี๋ยวจะลองดูห้องอื่นบ้าง
ลักษณะห้องก็คล้ายๆกันนะ
ใช่ อืมเหมือนกันหมด
ดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อืมระวังนะ
ที่นี่เป็นโรงพยาบาล ก็ ก็ได้มาประวัติก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วกัน ลองดูนะครับ ยังสร้างไม่เสร็จเลยโรงพยาบาลแห่งนี้
มีต้นไม้แซม
อืม
มีมีต้นไม้แซม อืม
เดินก็ระวังด้วยนะดู พูดถึงคนที่อยากจะมาทำแบบนี้ครับน้องแชมป์
อ่าฮะครับ
อย่างน้อยเราควรจะบอกอะไรกับเขาบ้าง
ก็แล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ก็หนึ่งเลยนะคุณก็ต้อง มีเพื่อนมาหลายๆคนหน่อย
แล้วอย่างวันนี้เรามากันกี่คนครับ
นี่ก็
วันนี้มาห้าครับผมมากันห้าคนก็เอาง่ายๆเลยคุณก็ต้องมีมีเพื่อนมามาด้วยกันหน่อยเพราะว่าถ้ามาสถานที่แบบเนี้ยถ้ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยเราจะได้ช่วยกันได้ประมาณนั้นเพราะว่าอย่างว่าแหละมากลางค่ำกลางคืนมันก็อันตรายอะนะ อืม
ก็อย่างวันนี้ที่เราจะมากันเราก็เตรียมเตรียมความพร้อมมา
ใช่ ครับผม เตรียมความพร้อมมาก็คือเหมือนแบบเราก็อย่างว่าเนี่ยเราก็อยากสำรวจแบบพื้นที่ที่เราไม่เคยเห็นนะเนาะมันเป็นประสบการณ์ใหม่อีกอย่างหนึงนะที่เราไม่ไม่เคยแบบว่าลองทำกัน โอ้เนี่ยตรงเนี้ยครับต้องระวังนะ ตรงนี้จุดนี้ต้องระวังนะเนี่ย
จุดนี้ จากข้อมูลที่เราเคยได้มารบกวนน้องแชมป์ช่วยบอกหน่อยครับ
ก็ ข้อมูล ข้อมูลเหรอพี่
ข้อมูล
เอาแบบผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่แต่ที่เห็นข้อมูลที่ สื่อโซเชียลหรืออะไรอ่ะเขาบอกว่ามันมีการฆาตกรรมกันที่เนี่ย อืมมีการฆาตกรรมกันที่เนี่ย
บริเวณประมาณไหนพอจะฉายไฟส่องให้ดูได้ไหม
ถ้าบริเวณผมไม่ทราบพี่ บริเวณผมไม่ทราบจริงๆอ๋อนี่เป็นจุดทางขึ้นนะพี่ บริเวณเรื่องบริเวณนี้ผมไม่ทราบอืม แต่เขาบอกว่ามีเนี่ยแหละการฆาตกรรมกันที่เนี่ยแต่จริงเท็จผมไม่แน่ใจนะ
อืมอืม โอ้ นี่แหละที่เราเป็นห่วง
เนี่ยครับจุดเนี้ยฮะมาบางทีกลางคืนอย่างเงี้ยมองไม่เห็นอันตรายนะและอีกอย่างจุดเนี้ยเห็นเขาเห็นเขาบอกว่าอะไรนะ เคยมีคนหล่นลงไปเหมือนกันนะ
ก็ไม่แปลกนะดูทางสิ
ตรงเนี้ยเคยมีเคยมีคนหล่นลงไปนะครับ แต่แต่ไม่เป็นไรนะเขาบาดเจ็บไปเฉยอืม
จากตรงนี้สูงประมาณสักกี่เมตรนะครับ
ตรงนี้เหรอน่าจะไม่ไม่น่าต่ำกว่าสี่เมตรนะตรงเนี้ยไม่น่าต่ำกว่าสี่เมตรพี่
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
อืม ไม่น่าไม่น่าต่ำกว่าสี่เมตร
ดูดูจากการออกแบบสังเกตบันไดนะครับ
โรงพยาบาลร้าง
อ่ะเดี๋ยวผมลองพาเดินไป
เดี๋ยวเราจะขึ้นชั้นสามกันนะครับผม
เอาน้องแชมป์หยุดตรงบันไดแป๊บหนึ่ง คือเนี่ย ผมเห็นตรงบันไดเนี่ยมัน มันต่ำมากอะ
นี่ใช่ครับเนี่ยผมเดินเนี่ยถ้าผมเดินขึ้นไปอีกทีนึงติดหัวเลยเนี่ย ติดหัวแน่นอนครับเพราะว่าผมว่านะมันอย่างว่านะ
<laughs>
เขาเขาอาจจะ ทำผิดรูปแบบหรืออะไรสักอย่างนะผมว่านะ
อืม อืมต่ำจริงๆเอาไปเอาขึ้นต่อ
ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนครับระวังเดินระวังหัวหน่อย เดินระวังหัวนะ เปิดไฟฉายมันเหมือนไม่สว่างเลยวะ
นี่เราขึ้นมาชั้น
เดินระวังหัว
ชั้นที่
ตัวนี้ชั้นที่สาม นี่ชั้นที่สามแล้วนะครับ ทำลายความกลัวในใจตัวเองนะครับ
มี
ไฟ
อันนี้ไหม
อ๋อพี่ส่องอยู่เหมือนกันเนี่ยไม่เป็นไรส่องไป
เออ
วันนั้น
จุดนี้ก็ อันตรายเหมือนกันนะ
วันนั้นที่เรามา
ส่องไฟ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ตรงนี้ วันนั้นเรายังไม่ได้เข้าตรงนี้กัน เดี๋ยวลองเช็ค ตรงนี้ไม่เข้า นี่ตรงนี้นี่พี่ ไม่มีอะไรกั้นเลยครับตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีอะไรกั้นเลย ตรงนี้ชั้นสามมาง่ายๆเลยสูงอะตรงเนี้ยสูง และอีกอย่างหนึ่งหนที่แล้วที่มายังยังไม่ได้ขึ้นชั้นสี่ ครั้งนี้เดี๋ยวลองขึ้นไปดู แล้วเดี๋ยวพอจบจากขึ้นชั้นสี่เนี่ยเดี๋ยวผมว่าผมจะตั้งกล้องชั้นสอง นะครับแล้วก็จะขอไล่เก็บภาพเหมือนที่คุยกันไว้ตอนแรก นะครับว่าจะติดอะไรมาบ้างหรือเปล่านะไป
คือบริเวณเนี้ยก็อยู่ตู่ติดริมถนนใหญ่นะ
เข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์
ใช่แต่มันนานแล้วนะที่เขาบอกว่าปล่อยร้างไงพี่
สถานที่แห่งนี้เป็นโรงพยาบาลร้าง
อืม
น่าจะ ยี่สิบปีอะมีได้อะยี่สิบปีผมบอกเลย
นี่
ตอนนี้สร้างไม่เสร็จเลยนะฮะ
ช่องนี้ ช่องลิฟต์
ใช่ใช่เดินระวังนะตรงนี้ ห้ามเข้า
นี่คือประวัติก็
ตรงนี้เขาบอกห้ามเข้าอ่ะ
นะของผมอยู่ครับผม
ความเกรงใจแสดงว่ามีคนเคยมานอนนี่เหรอ
อืม
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ห้ามเข้า
อันนี้ ลิฟต์ยังสร้างเพิ่งเสร็จเลยนะครับ
เฮ้ย แต่ตรงนี้พื้นสะอาดนะ ตรงนี้พื้นสะอาดนะพี่
บันไดนี่มันก็จะเวียนขึ้นไปได้เลยใช่ไหม
แป๊บนึง
ทำอะไร หืม อะไร
เมื่อกี้เมื่อกี้
ทำไม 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 ไปเปิดแล้ว
ไม่น่าไม่น่าจะ
โอ้ยกินเหล้ากันไป
อ่ะ นะครับเดี๋ยว ตอนนี้นะครับผมจะลองถ่ายรูปนะครับ เหมือนหนที่แล้วนะครับ ตานี้จะติดอะไรหรือไม่ติดอะไรก็ลองไปชมกันในวิดีโอดูนะครับผมจะถ่ายภาพนิ่งนะครับเป็นช็อต
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับที่นี่ก็เป็น
อ่า โหมดต่อเนื่อง
โรงพยาบาลร้างนะครับผม ย่านสุพรรณบุรี
ไฟรีไฟรีไฟ
เอาไฟหลบก่อน
อยู่ตรงนี้ปะตรงที่ชะโงกหน้าไปเมื่อกี้ปะ
ไม่รู้
ไอ้บ้านเราไอ้บ้านที่เรา
เออรู้แล้ว
พี่ได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกันนะ เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวสักครู่
บันทึกอยู่ปะ
อยู่นิ่ง
เมื่อสักครู่นี้ ไม่แน่ใจว่ามีใครได้ยินเหมือนกันหรือเปล่า นี่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
ต้องมา เดี๋ยวยังไงผมจะ อ่าครับบันทึกยัง
บันทึกอยู่
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะ ลองตั้งกล้องดูไว้แล้วกันเนาะ
เอาจากหันหันหน้านี้ยิงเข้าหาลิฟต์
ได้นะ
นะ
ผมจะลองตั้งกล้อง
โอเค
ทิ้งไว้สักสิบห้านาที
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
นะครับว่าถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวเอามาให้ดูแล้วกัน เพิ่มเมื่อกี้นี่เราก็
ก็เดี๋ยวเราจะทำการตั้งกล้องนะครับ
นะ
อ่าฮะ
บริเวณชั้นสอง
อ่ะลองก็ตั้ง
โอเค ต่อไปนะ โอเค
ผมจะลองใช้ GoPro
ตอนนี้เราจะทำการตั้งกล้องนะครับ
เราใช้ GoPro ลองตั้งถ่ายดูนะครับผม
แต่ปัญหาตอนนี้ของผมคือแบตเตอรี่มือถือจะหมด
แล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้สักสักสิบห้านาทีแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวถ้ายังไงฝากติดตามเพจด้วยนะครับ
ผมลงไปข้างล่างกัน เราค่อยขึ้นมาเอา
เดี๋ยวผมจะแชร์ทาง
นะครับสิบห้านาทีเนาะ
เพจ
โอเค
ให้ได้เห็นกันต่อ
โอเค ยังไงเดี๋ยวผมลองบันทึกดู
นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ตั้งไว้เรามาติดกล้อง แต่ตอนนี้มัน
เอ่อ
ไม่ใช่สูง
อ่ะค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดินลงไป
อันนี้คือผมยังไม่ได้ตรวจสอบคลิปอะไรทั้งนั้นนะครับผม
แซมตามมา อืม
ก็เอาง่ายๆเลยถ้าเห็นอะไรยังไงก็ดูในคลิปเอาเลยแล้วกัน นะครับเพราะว่ายังไม่ได้ทำการอะไรคือเนี่ยเก็บกล้องเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมไปตัดต่อคลิปก็ดูเอากันแล้วกันว่ามีอะไรติดไปในมันนั้นบ้างนะ
อ่า
โอเค
แล้วสำหรับคลิปนี้
ก็ยังไงก็ขอขอบคุณแล้วกันนะครับคนที่ชอบ อ่าผจญภัยแนวนี้อ่า พวกผมก็มีหน้าที่คือชอบมาสำรวจสิ่งที่เราไม่เคยเห็นหรือว่าไม่เคย ไม่เคยได้มาสัมผัสกันจริงๆพอเรามาสัมผัสเนี่ยมันก็รู้สึกแปลกแล้วก็ตื่นตาตื่นใจอีกแบบหนึ่งนะครับผม ครับยังไงก็ขอบคุณกันแล้วกันนะครับคนที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณจริงๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับไป